มะไฟมะไฟ ต้นเนี้ย
ไม่มีหรอกมีนิดเดียวดูดิ
มันมีแต่บนยอด
นี่เลย
อุ้ยลูกใหญ่มาก
ลูกเนี้ยใหญ่
ใหญ่มากแต่ว่ามันอยู่สูงนู่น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 โคตรใหญ่
เขาเคยเก็บนะ มันใหญ่มากเลย
เปรี้ยว
บนยอดมันจะ
สวนหลังบ้าน ทำอะไรดีวะสวนหลังบ้านเนี่ย ปลูกทุเรียนดีไหมโอ้น่ะต้นนั้นโอ้ มีสองต้นนี่หว่าสามต้นนี่หว่า นี่หวานไหมวะต้นนี้เนี่ย
ลูกนี้ไม่อร่อย ต้นนี้ต้นนี้ไม่อร่อย
ฮะ โอ้ยยังไม่สุก ไฟมาไฟดกมากเลย นี่มันต้นอะไรวะเนี่ย ต้นอะไรวะ ได้ลองเอาลองเอาทุเรียนมาปลูกเนาะ
มันเป็นดินแดงมันก็ดินแดง
ลองปลูก
อามดอประมาณโมง
ห้าโมง เออ
ไอ้บารถไอ้กรอเลย
อะไรกรอ
บาร์เอ้ยบาร์ซิงซิงละเว้ย
โอ้ยซิ่งแล้วร้อยสี่หนูนะ ซิ่งมากเดี๋ยวโดนห้าร้อยอีก
เหมือนพ่ออีแพ้ได้นั่งคุกครึ่งวัน
<laughs> เดี๋ยวโดนห้าร้อย
ไล่ไล่สดเลย
มีกล้องจับ
ไล่สดเลยหนู
YouTube YouTube
YouTube
เข้าไปดูด้วยเด้อ ช่องจำนาญ Channel
ไป
พิมพ์ไปเลย กดไลค์กดแชร์ด้วย รีวิวสวนก่อน จากไป หลายปีสวนไม่เคยมามาดูเลย มาเดินเล่นสวนโอ้ โหทำไมหมากเยอะอย่างเงี้ย ไฟนะ มันหมากเยอะจังอะ บอด หวานไหมเนี่ย
กินดูอะ
โอ้ยมันสุกแล้ว ไม่เปรี้ยวจังอะ
มันยังไม่สุก
หวานหวานเปรี้ยว ลูกมันเล็กเนาะ มันไม่ใหญ่ ไม่มีมดแดงเลยนั่นเนี่ย
อยู่ข้างบน
มะไฟมะไฟ เอาขึ้นเลย
ไม่
เอาขายเอาเลย
ไม่
เอา
เตรียมมาขึ้นหน่อย
ต้นเตี้ยๆเนี่ย
เตรียมมาขึ้นมาไฟหน่อย
ขึ้นเฉยๆไม่ต้องเก็บแค่แค่
ไม่เอาหนูไม่ขึ้น
แค่หยิบเฉยๆเอา
ไม่เอา เตรียมมาขึ้นนะเห็นไหมอีเตรียมมันจะขึ้นให้
เตี้ยมันขึ้นแล้ว เนี่ยเนี่ยตอนนี้แหละ
อืม
ทำท่าขึ้นเลยแล้วแดดมาสัก สองสามพวง เห็นคลิปนั้นเปล่าเขาไปรีวิวบ้าน คนดูตั้งเป็นแสนน่ะ เอาเก็บอันนั้นแหละพวงนั้นแหละนี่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  เนี่ย
นี่
เออนั่นแหละ เอามาพวงหนึ่งเลย นั่นแหละหมดนั่นแหละ
พอยัง
พอละลงมา
ไม่กินหน่อย
<laughs> แล้วนะเอาถือเอา ถือ เวลานั้น ยกมาเร็ว
ลุงก็ถ่ายไปสิ
กดกด กดถ่ายเลย
เอาแล้วไม่กดบ่ ลุงก็อย่าสิลุงไม่เข้าลุงไม่เข้า
เดี๋ยวเดี๋ยวดิ
เออลุงไปถือ
เฮ้กดถ่ายดิ กดถ่าย กดถ่ายข้างบนน่ะ
ไหนอันนี้
เออ กดดิถ่ายยังวะ
ก็นี่ถ่ายแล้ว
ถ่ายรูป เออนั่นแหละ
หนึ่งสอง
เออ เอาถือ นึกว่าหวานว่ะมันก็พอกินด้วย เอออันนี้หวานว่ะ มันเมื่อกี้เปรี้ยววะ ถือไปกินเถอะ